ครับกับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการฝึกอบรมด้านป้องกันสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนนะครับ ครับ วันนี้กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับก็คือ ทีมงาน กู้ชีพนะครับกู้ชีพและก็ป้องกันสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนนะครับเป้าหมายของโครงการก็คือจะ ให้พี่น้องประชาชน ได้รับ ความช่วยเหลือนะครับ โดยฉับไวนะครับ และก็ทันเหตุการณ์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมใจสุนทรไทยนุล่าหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อบต.โพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เรา ได้ทำการ ฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรขององค์กรครับส่วนตำบลโพนรวมทั้ง ผู้ที่สนใจอพปรและก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้รู้การ เข้าดับไฟ รู้ ประเภทของไฟรู้การปฐมพยาบาล เมื่อเกิด เหตุต่างๆขึ้น วันนี้ก็ขอขอบคุณครูฝึกที่ ร่วม มาให้การบรรยายในครั้งนี้ขอบคุณครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับการฝึกจากคุณครูทั้งหลายค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็สถานที่อุปกรณ์อะไรก็เพียบพร้อมค่ะ ดีทุกอย่างค่ะ อ่าการ safety การ เอ่อแนะนำครูก็น่ารักค่ะ ทุกอย่างน่ารักหมดเลยค่ะ ดีค่ะ
ดีนะโอเคขอบคุณครับ
ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
จะฝึกอีกไหม ปีหน้าฝึกอีกไหม
ปีหน้าฝึกอีกค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ครับก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับมาฝึก ซ้อมแผนอพยพหนีไฟนะครับในการเล่นไฟนะครับพาทีมงานพนักงานนะครับ องค์การบริหารส่วน ตำบลโพนที่นี่นะครับ ก็เป็นการฝึกในรูปแบบของ ระบบ Safety Officer นะครับเป็นการทำงานในรูปแบบของกระบวนการที่ใช้ระบบในการฝึกเกี่ยวกับเรื่องของภัยต่อไฟต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนนะครับ ให้ทีมคณะครูฝึกนะครับของจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดขอนแก่น เราเรียกกันว่าทีม เกียรติแก่นนะครับมาฝึกให้กับที่นี่นะครับ ก็ทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ การฝึกยังขาดหลายๆอย่างที่เราต้องมาพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้และหลักการปฏิบัติอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งทราบทราบว่าจากการสอบถามที่นี่ทำให้ ผลตอบรับนะครับจากผู้บริหารที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าสำนักปลัดหรือแม้กระทั่งประธานสภานะครับ ท่านให้เปอร์เซ็นต์ในการฝึกที่นี่นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านบอกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นภาพในอะไรต่างๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เราก็ทำงานกันเต็มที่นะครับ ให้เต็มที่ให้เต็มร้อยนะครับ ถึงจะเวลาน้อยนะครับ แต่เราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ